ได้บ้างนะครับ ก็มาถึงวันนี้นะครับอยากให้ทราบขอเท้าความถึงที่มานิดนึง เพื่อความสนุกสนาน แต่ถ้าไม่ไหวยังไงบอกเพื่อนนะครับ โอเคก็คือถ้าใครไม่ไหว
Who made up all the rules? We follow them like fools, believe them to be true. Don't care to think them through. I'm sorry, so sorry. I'm sorry, it's like this. I'm sorry, so sorry. I'm sorry, we do this. And it's ironic too, 'cause what we tend to do is act on what they say, and then it is that way. I'm sorry, so sorry. I'm sorry, it's like this. I'm sorry, so sorry. I'm sorry, we do this. Who are they? Where are they? How can they possibly know all this? Who are they? Where are they? How can they possibly know all this?
โอเค นั้นเพื่อไม่เป็นเพลงชั่วและหายเหนื่อยแล้วนะครับ เพื่อการเสียเวลาเรา
เป็นไงคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวดูวันนี้แล้วก็ค่อยๆประมวลดูตัวเองแล้วกันว่า อาจารย์อาจารย์เขาลดลงนะ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะพี่แต๋วเป็นโรคบ้านหมุน <laughs> ถ้าเกิดว่าเห็นอะไรเด้งๆนานๆในดูไม่ได้ ทำทุกอย่างกินเฟรนช์ฟราย
แต่ยกเว้นบุหรี่
ค่ะ พี่แต๋วอยู่ ตื่นหกโมงครึ่งค่ะ
แล้วก็ทานข้าวค่ะ เมื่อวาน
ไม่เป็นไปตาม
เมื่อวานตื่นเก้าโมง
ค่ะ
ก็มื้อกลางวันนี่ยังต้องรีมายนานพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านได้ ได้เป็นเลขสามตัวนะคะ
แล้วก็
จะล้ม มีกี่แบบมีกี่ชนิด
ชิมแล้วตายชิมแล้วตายแลกเปลี่ยนเรื่องเบาหวานคืออะไรครับ
ก็จะเป็นเรื่องของ
ค่อนข้างแรงนิดนึง
ถึงขั้นสลบใกล้ตัว
เราเรียกว่า เริ่มเลยครับครับ สีเหลืองคือภารกิจที่เราอยากจะเอาออกจากร่างกายอยากจะทิ้งสีเขียวคืออยากจะได้ขอพรนะครับ
เขียวเอา
เขียวไม่เอา
เขียวเอา
สีเขียวเขียนตัวใหญ่ๆนะครับแต่สีเหลืองไม่เป็นไรครับใช่ครับคนละแผ่นเลยครับ ไป ออกไปเลยครับสลับเลยจบไปแล้วพอแล้วนี่แหละครับ สุขภาพนะครับ ไปครับ
นั่งได้แล้วก็วิธีการนั่งนะคะ เราจะโอเค อ่าต่อไป นะคะ เรายังยืดหลังอยู่ท่านี้นะคะเก้าและสิบสาม สี่ ห้าหก เจ็ด และแปด เก้า สอง สามสองค่ะ
ต่อแต่ว่าแต่ละคนก็ต้องจำด้วยนะคะแล้วอีกหลายๆอย่างนะคะ ถูกทุกข้อใครว่าถูกทุกข้อบ้างคะ ลองเลือกข้อสองค่ะ ห้าสิบเจ็ดจุดสามแล้ว body fat mass สิบเก้า เก้าเนี่ยจะมีน้ำหนักตัวจะมี body fat ข้างบนนะคะมันก็จะมาแตะ อ๋อเหรอคะค่ะแบบว่ามัน มันโอเคสำหรับตัวเองอะค่ะ
โอ้โห perfect น่าหมั่นไส้
คนเขียนจำได้ปะคะเนี่ย
จำได้
ข้อสองอะไรคะพี่ต้อย ขึ้นแล้วก็แข็งแรงอยู่ไหนคะแข็งแรงนะคะ
โอ้ โอ้
เอ่อโปรเจกต์นี้ไม่ใช่คุณเดินตัด ก็เดินกับ
ค่ะคนถัดไปค่ะ
แปดหกจุดห้าขึ้นไปนี่คือคนที่เป็นเบาหวานนะคะแต่
ทีมที่เราร่วมกิจกรรมกันทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่ ค่ะเดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะคะเราก็มีมากที่สุดตอบคำถามได้ถูกต้องมากที่สุด
เทพนะคะกลับบ้านก็มีเบาหวานฉบับเทพนะคะนี่เป็น
แล้ววันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์ แล้วก็เหมือนเหมือนจะได้แรงผลักดันขึ้นมาว่า เอ้ยที่ผ่านมาเราเราทำร้ายตัวเอง ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ หวังว่าปีหน้าถ้ามีโอกาสได้มาอีกเนี่ย จะมีกล้ามเนื้อที่มากขึ้น จะมีไขมันที่น้อยลง
และได้รับความรู้ปีนี้ก็มีกิจกรรมในรูปแบบที่แปลกใหม่นะเป็นกิจกรรมที่มีเนื้อหาสาระที่ที่ดีแล้วก็คิดว่าทุกคนคงจะ ได้รับสาระอันนั้นแล้วก็หวังว่าจะเกิดได้การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะจากการที่เราได้ฝากความหวังอันนั้นไว้กับเทพธารินนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปกันนิดนึงกับกับป้า
หนึ่งสองสาม
Every time that I get the feeling, you give me something to believe in. Every time that I got you near me, I know the way that I want it to be.